สวัสดีครับเรามาดูคำทำนายของชาวลัคนาราศีธนูกันนะครับว่าในเดือนตุลาคมนี้เนี่ยชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับ สำหรับเดือนตุลาคมนี้ชาวธนูได้ไพ่อะไรบ้างเรามาดูกันนะครับ ไพ่ใบแรกครับได้ไพ่3ถ้วยนะครับไพ่3ถ้วยนะฮะ ใบที่2ครับได้ไพ่ ติด <laughs> นะฮะ High Priestess นะครับแล้วก็ใบที่3ครับได้ไพ่ ราชาเหรียญ ใบที่4ครับได้ไพ่6ไม้นะ สถานการณ์ค่อนข้างชัดเจนเลยนะว่าสำหรับชาวธนูนะ ในเดือนตุลาคมนี้เนี่ยมีสถานการณ์ที่มีเรื่องยินดีนะต้องบอกก่อนเลยว่าชาวธนูเนี่ยมีเรื่องยินดีในเรื่องของความสำเร็จอะไรบางอย่างนะครับเนื่องจากคอนเซ็ปต์ของเราถ่ายการงานเป็นหลักเนาะการงานการเรียนแล้วก็การเงินนะฮะ บอกไว้ก่อนว่ามีโอกาสที่จะได้เข้าร่วมงานเฉลิมฉลองต่างๆอาจจะเป็นงานมงคลนะครับหรืองานฉลองความสำเร็จต่างๆซึ่งอาจจะเป็นของ ชาวธนูเองก็ได้หรืออาจจะเป็นของคนที่เราสนิทคุ้นเคยครับ คือ นี่ขอกระโดดข้ามไปใบที่4หน่อยนะ6ไม้เนี่ย ชาวธนู จะมีการร่วมฉลองเรื่องของงานมงคลสมรสหรือเปล่านะฮะหรืออาจจะมีเพื่อนฝูงก็ได้นะครับแต่ดูแล้วเนี่ยมีการเฉลิมฉลองแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นของตัวเราเองหรือของ แวดวงเพื่อนฝูงนะครับ ผมให้น้ำหนักว่า ของชาวธนูค่อนข้างสูงเลยนะครับมีโอกาสเฉลิมฉลองความสำเร็จต่างๆนะครับมีโอกาสได้มี สังคมกับคนที่เรา มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีอาจจะเป็นเพื่อนเก่ามีแวดวงเพื่อนฝูงในที่ทำงานก็ได้นะครับ ใบที่2ครับได้ High Priestess นะครับ High Priestess เนี่ยอันนี้ก็คือเป็นราชินีพระจันทร์นะครับมีสถานการณ์ที่เรียกว่า ตามไพ่นะมันมีเกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งที่เป็นงานศิลปะนะครับงานเกี่ยวกับความบันเทิงงานเกี่ยวกับอาหารเครื่องดื่มคือดูจากหน้าไพ่เนี่ยมีแนวโน้มสูงผมว่าได้ชาวธนูได้เฉลิมฉลองอะไรสักอย่างแน่นะครับได้ไปงานร่วมงานเฉลิมฉลองอาจจะเป็นงานกลางคืนหรืองานเย็นก็ได้นะครับมีแนวโน้มสูงถ้า ชาวธนูเนี่ยทำงานเกี่ยวกับงานด้านศิลปะนะเช่นส่งภาพประกวดส่งผลงานประกวด งานศิลปะไม่จำเป็นจะต้องเป็นเรื่องภาพวาดภาพเขียนเสมอไปก็ได้นะครับบางคนอาจจะเป็นงานแนวครีเอทีฟงานออกแบบงานความคิดสร้างสรรค์ก็ได้นะครับเพราะว่า ไพ่ที่เป็นไพ่ major เนี่ย ในมุมดีเนี่ยก็จะมีเรื่องของ งานศิลปะเรื่องของความคิดสร้างสรรค์นะครับถ้าเป็นงานประเภทกลางคืนงานอาหารเครื่องดื่มก็พอได้นะครับอันนี้พิเศษขอทายเพิ่มอีกนิดนึงถ้าใครเป็นสายนักพยากรณ์นะครับหรือนักทำนายหรือกำลังสนใจเรื่องเกี่ยวกับ การทำนายโดยใช้เซนส์หรือประสาทสัมผัสพวกนี้นะครับค่อนข้างจะโดดเด่นเลยนะครับถ้าใครจะเปิดธุรกิจหรือใครทำกิจกรรม งานเสริมเกี่ยวกับการทำนายทายทักนะครับก็น่าจะได้ เจริญความเจริญก้าวหน้าตรงนี้นะครับมีความชัดเจนมากขึ้นนะครับหรือบางคน อาจจะยังเข้าไปอยู่ในช่วงของการเรียนรู้การศึกษาศาสตร์การทำนายก็ได้นะครับนะ มองได้หลายมุมนะพยายามอธิบายในหลายๆแง่มุมนะครับก็ขึ้นอยู่กับวิถีชีวิตของแต่ละคนนะการทำนายเป็นการทำนายแบบกว้างๆนะครับไพ่ราชาเหรียญเนี่ยสำหรับชาวพิจิก โทษทีฮะชาวธนูนะครับไปพูดชาวพิจิกชาวธนูนะครับชาวธนูเนี่ย มีแนวโน้มสูงที่จะได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเช่นเป็น เจ้านายในสายงานเราหรือเจ้านายอื่นๆนะครับให้การสนับสนุนตัวท่านเป็นอย่างดีนะครับโดยเฉพาะ ประมาณสัปดาห์ที่2เป็นต้นไปหลังสัปดาห์ที่2ก็คือหลังกลางเดือนตุลาคมนี้เป็นต้นไปนะครับจะมีโอกาสที่จะถูก คนใหญ่คนโตเนี่ยให้การสนับสนุนให้การผลักดันนะครับเนื่องจากเป็นไพ่ ราชาเหรียญ เขาสนับสนุนเรื่องอะไรครับสนับสนุนเรื่องของทรัพยากรเงินทองนะครับเช่นอาจจะให้ปรับขั้นเงินเดือนในตำแหน่งการในเงินเดือนที่สูงขึ้นขั้นเงินเดือนสูงขึ้นนะครับหรืออาจจะมีการให้การสนับสนุนเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆนะฮะ ในเดือนนี้ชาว ธนูเนี่ยถ้าต้องการขออะไรที่เป็นการ support แล้วมัน เป็นเชิงเงินเงินทองทองทรัพยากรเนี่ยลองขอรับการสนับสนุนดูนะครับมีโอกาสได้รับการสนับสนุนการช่วยเหลืออันจากหน้าไพ่นะก็30 กว่าๆขึ้นแหละหรือเป็นเจ้านายของเรานะครับหรือเป็นผู้หลักผู้ใหญ่กว่านะครับอาจจะแก่กว่าเราหรือเท่าเราก็ได้นะครับคือ เดือนนี้นะบอกเลยว่าชาวธนู ค่อนข้างมีเสน่ห์นะฮะค่อนข้างมีเสน่ห์มี ผมท้าว่า มีความเกี่ยวข้องกับคนต่างชาติต่างถิ่นต่างศาสนานะ อาจจะมีเรื่องของเสน่หาด้วยคือมีคนมีเสน่หากับเราเนี่ยแต่อย่าเพิ่งไปแปลความแบบต้องเป็นคนรักเสมอไปนะคือเสน่หาอาจจะชอบพออาจจะ ถูกใจถูกจริตกันนะครับมีการให้การสนับสนุนช่วยเหลือกันนะครับ มีเสน่ห์บอกเลยเดือนนี้ชาวธนูมีเสน่ห์นะถ้ารู้จักใช้ศิลปะในการเข้าหาในการเจรจาอ้อนบ้างเล็กๆน้อยๆอะไรพวกนี้นะครับ เข้าหาบ้างทำตัวนอบน้อมทำตัวสุภาพอ่อนโยนเนี่ยมีโอกาสที่จะถูกผลักดันและก็ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีนะครับ ผมเพิ่มท้ายเพิ่มอีกนิดนึงนะเดือนนี้ มีไพ่ราชินีพระจันทร์แฝงเข้ามาในไพ่เนี่ย คุณจะได้รับ สิ่ง โชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะครับมีแนวโน้มสูงเลยนะครับซึ่งมันอาจจะไม่ได้เป็นตัวเงินสดๆอะไรพวกนี้นะครับอาจจะมีเรื่องของโอกาสกับจังหวะที่ดีๆนะครับถ้าใครมีความเชื่อในเรื่องของศรัทธาเช่นสมมุตินะอันนี้สมมติว่าคุณเป็นเจ้าหนี้นะครับแล้วคุณอยากจะ อยากให้ลูกหนี้มาคืนเงินเราสักที ลองขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือดูก็ได้นะครับถ้าคุณอยากจะทำมาค้าขึ้นอะไรเนี่ยลองขอพรนิดนึงนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ศรัทธานะแต่ไพ่ขึ้นมาบอกอะไรบางอย่างว่าเหมือนกับคุณจะต้องใช้ การติดต่อสื่อสารจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะครับมีโชคมีลาภนะใครไปไหว้พระ ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราศรัทธาก็ได้นะครับ ไพ่6ไม้นะครับ ความสำเร็จเรื่องการงานที่สั่งสมทำกันมานานครับใครที่อยู่ในช่วงของการ วัดผลประเมินผลการทำงานต่างๆที่เราสั่งสมมาเป็น ระยะเวลาหนึ่งแล้วเช่นเป็นรอบ6เดือนรอบปีหนึ่งเนี่ยจะมีความสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับแต่6ไม้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของ อะไรล่ะ อยู่ๆมาตูมเลยมันเป็นสิ่งที่เราทำสั่งสมกันมานานแล้วนะครับแต่การสั่งสมตรงนี้เนี่ย คุณอาจจะได้ support จากผู้หลักผู้ใหญ่ถ้าคุณรู้จักเจรจารู้จักนำเสนอให้ถูกนะฮะมีความสำเร็จใคร ที่ อยู่ในวัยเรียนนะเกรดอาจจะทำคะแนนได้ดีได้รับพ่อแม่ให้รางวัลให้ของขวัญให้ support ใครที่กำลังเรียนศึกษาต่อในระดับสูงขึ้นสอบชิงทุนอะไรพวกนี้ก็มีโอกาสเฉลิมฉลองได้รับความสำเร็จจาก ความรู้ความสามารถตัวเองนะครับขอย้ำว่า อาจจะไม่ใช่ทุกคนนะอันนี้เป็นการทำนายกว้างๆแต่ สิ่งที่คุณทำมาจะประสบความสำเร็จแน่นอนนะครับทีนี้เรื่องเงิน รอบนี้ ไพ่บอกว่าคุณได้รับ เงินจากการ เอ็นดู การเอ็นดูการให้ความช่วยเหลือการ ขอ การสนับสนุนในต่างๆจากผู้หลักผู้ใหญ่แล้วมีแฝงด้วยจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับก็ลองดูนะถ้าคุณอยากจะขอรับการสนับสนุนเรื่องเงินทองนะครับคุณพ่อคุณแม่อาจจะมีการให้การสนับสนุนหรือผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเรื่องของการเสี่ยงโชค มีนิดๆนะครับก็ลองดูก็ได้เสี่ยงโชคเบาๆนะฮะ อ่ะเดี๋ยวขอทายเพิ่มอีกนิดนึง นะฮะขอใช้ไพ่ชุด Time Universe นะครับมาทายเพราะรู้สึกเหมือนจะมีโชคลาภนะครับลองเสี่ยงทายกันดูว่าชาว ธนูเนี่ยจะได้โชคลาภจากอะไรนะครับ ภายในเดือนนี้ชาวธนูจะได้โชคลาภจากอะไรนะครับขอเสี่ยงทายไพ่นิดนึงนะครับ ไพ่ออกมา 3-4 ใบเลยนะครับ ใบที่1ครับใบที่2ใบที่3ใบที่4แล้วก็ได้ไพ่9ดาบ2เหรียญไพ่ The World นะครับแล้วก็ได้ไพ่4ดาบนะครับ ผมทายว่าเรื่องบางเรื่องที่คุณกำลังวิตกกังวลอยู่นะครับแล้วก็ มีความกังวลใจในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองเนี่ยจะถูกคลี่คลายไปในทางที่ดีน่าจะได้รับการสนับสนุนในบางอย่างถ้าคุณทำธุรกิจแล้วกำลัง ขอการกู้ยืมเงินขอหุ้นส่วนหรืออะไรสักอย่างคุณจะได้รับ เงินสนับสนุนตรงนี้นะครับถ้าสรุปว่ามันเป็นโชคลาภจากการที่คุณไป ขอการช่วยเหลือนะครับก็ลองดูนะครับขอการช่วยเหลือต่างๆลองดูว่าจะได้รับการสนับสนุน ไปอย่างที่ทำนายหรือเปล่าผมดูว่ามีโอกาสสูงมากถ้ามีโชคลาภตรงนี้นะครับเสี่ยงโชค ลองดูนะลองดูเสี่ยงโชคนะครับ นะครับนี่ก็คือคำทำนายของชาวลัคนาราศีธนูในเดือน ตุลาคมนี้นะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง madutarot ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ